ระบบ Pushstart นะครับ ใน Dmax หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องรุ่น วี สอง นะครับ นี่มาใหม่เลยนะครับ ระบบก็จะคล้ายๆกับรุ่น วี หนึ่ง นะครับ ก็จะมีล็อกปลดล็อกออโต้นะครับ ความแตกต่างของรุ่นนี้นะครับ จะสามารถปิดระบบล็อกออโต้ได้นะครับ ตอนนี้ระบบล็อกออโต้ยังเปิดอยู่นะครับ การปิดระบบล็อกออโต้นะครับ ให้กดปุ่มสองทีนะครับ จากนั้นกดปุ่มล็อกกับปลดล็อกพร้อมกันหนึ่งครั้ง แล้วก็ปิดปุ่มได้เลยนะครับ ตอนนี้ระบบล็อกออโต้หยุดทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีการล็อกแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ล็อกแล้วนะครับ มีล็อกโดยแมนนวลนะครับ การสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบสตาร์ทด้วยรีโมทเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทกดปุ่มบนค้างไว้นะครับ ประมาณห้าวินะครับ รุ่นนี้การสตาร์ทก็จะเร็วกว่ารุ่น วี หนึ่ง นะครับ ถ้ายังไม่มีการปลดล็อกก็สามารถดับด้วยรีโมทได้นะครับ แต่ถ้าเรามีการปลดล็อกแล้ว ให้ดับที่ปุ่มนะครับ แล้วก็สามารถขับรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทใหม่แบบนี้ก็สามารถขับได้เลยนะครับการใช้งานปุ่มก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟ เอ ซี ซี นะครับ พวกระบบไฟวิทยุ กดสองครั้งก็จะเป็นระบบไฟต่างๆในรถก็จะออนนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะดับ สตาร์ทนะครับ รุ่นนี้จะมีการสตาร์ทอยู่สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มหนึ่งครั้ง นี่ก็จะเป็นการสตาร์ทนะครับ จะดับก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มแล้วปล่อย ดับเหมือนกัน อีกวิธีหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะสามารถกดค้างได้นะครับ โดยไม่ต้องเหยียบเบรก หากเราไม่เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทแช่ไว้นะครับ อันนี้ก็สตาร์ทได้เหมือนกัน แต่ดับต้องเหยียบเบรกทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกจะไม่สามารถดับได้ และรุ่นนี้ก็ยังสามารถปิดเปิดเสียง ล็อกได้นะครับ สามารถเปิดโหมดล็อกเงียบหรือล็อกมีเสียงได้นะครับ ตอนนี้เปิดล็อก แบบมีเสียงแล้วนะครับ ส่วนเสียงแรกนะครับจะเป็นเสียงเดิมของรถลูกค้าไปติดเพิ่มมานะครับ ไม่ใช่เสียงจากกล่องเรานะครับ การปิดเสียงนะครับ กดปุ่มล็อกสามครั้ง ตอนนี้ก็จะอยู่ในโหมดล็อกเงียบของกล่องนะครับ ตอนนี้จะมีเสียง ตอนนี้จะมีแค่เสียงล็อกของเดิมของลูกค้านะครับ เปิดเสียงนะครับ กดปุ่มปลดล็อกสามครั้งนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อมาได้ที่ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง สี่ สอง ห้า เก้า สอง นะครับ ก็มีติดตั้งทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ขอบคุณครับ